Tune Pocket dot com.
ครับผมคลิปส่งงานนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเครื่องคั่วเม็ดมะม่วงนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เครื่องตัวนี้จะคั่วได้ สิบห้ากิโลนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวงานจะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ เราจะติดตั้งล้อเลื่อนให้ทั้งสี่ลูกนะครับ ส่วนสองลูกหน้าจะเป็นล้อแบบล็อกได้นะครับ วิธีการล็อกให้เราใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับ เพื่อทำการล็อกเลยขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เท้าเหยียบล็อกให้ดู นี่คือการล็อกนะครับ เนี่ยครับ ส่วนวิธีการปลดล็อกนะครับ ให้เราใช้เท้าเตะที่บ่าด้านนี้ได้เลยครับ เพื่อทำการปลดล็อกนะครับ โทษนะครับ อ่าเนี่ยครับ การใช้งานนะครับ ก็ต่อปลั๊กเข้าเต้าเสียบรอเลยนะครับ แล้วก็ต่อวาล์วเข้าถังแก๊สรอไว้เลยนะครับ แล้วเราก็มาทำการเดินเครื่องนะครับ เพื่อทำการเปิดฝานะครับ เนี่ยครับ เพื่อหมุนเพื่อให้ถัง ฝาถังอยู่ด้านบนนะครับ อ่าถึงจังหวะนี้เราก็หยุดนะครับ แล้วเราก็ปลดตัวล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ง้างออกแล้วก็ดึง แล้วก็เทเม็ดมะม่วงลงไปเลยนะครับ ปริมาตรสิบห้ากิโลนะครับ เต็มที่นะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ ดันมาทางด้านขวาสุดเลยนะครับ แล้วอย่าลืมล็อกนะครับเนี่ยครับ ล็อกตัวนี้ด้วย ก่อนจุดแก๊สนะครับ เราควรเดินเครื่องไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนถ่ายเทอยู่จุดเดียวหรือโดนจุดเดียวนะครับ เราก็เดินเครื่องเลยครับ แล้วเรามาจุดแก๊สเลยนะครับ ต่อวาล์วเข้าถังแก๊สรอแล้วเปิดวาล์วถังแก๊สเลยครับ แล้วมาเปิดวาล์ว main ตัวนี้นะครับ เปิดวาล์ว main ตัวนี้แก๊สจะรอทุกจุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยครับ เปิดตัวด้านซ้ายสุดเนี่ยครับ ตัวล่อแก๊สนะครับ แทนปืนยิงแก๊สหรือไฟแช็กนะครับ แล้วก็เนี่ยแหย่เข้าไปเสร็จเปิดท่อหนึ่งเลยครับ พอแก๊สติดแล้วมาเปิดท่อสองต่อเลยครับ พอติดทั้งสองท่อแล้วก็ดับตัวล่อแก๊สเลยนะครับ วิธีการปรับไฟนะครับ อย่างในกรณีที่ เนี่ยท่อนี้ครับ ถ้าไฟแดงอย่างนี้ทำให้เครื่องกับถังดำเป็นเขม่านะครับ ให้เราคลายจานปรับอากาศโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นนะครับ แล้วดูสีเปลวไฟนะครับ ให้เป็นสีฟ้าปลายส้มนิดๆนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเนี่ยครับแก๊สติดไม่เต็มทุกรูนะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เราหมุนจานปรับอากาศตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ดูสีเปลวไฟให้เป็นสีฟ้าปลายส้มนิดๆนะครับทำทั้งสองท่อให้เหมือนกันเลยครับ แล้วเราก็ปิดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คั่วไปจนกว่าเม็ดมะม่วงเราจะได้นะครับ ปกติถ้าเป็นพริกแห้งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเป็นเม็ดมะม่วงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาที หรือขึ้นอยู่กับความชื้นของเม็ดมะม่วงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาออกนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ดับแก๊สก่อนเลยครับ อ่า ดับแก๊สเสร็จเราก็มารอจังหวะฝาอยู่ด้านบนแล้วเราก็หยุดเครื่องนะครับ เพื่อทำการเปิดฝานะครับ อ่า อย่างเงี้ยครับ เวลาใช้งานจริงเครื่องจะร้อนนะครับ ไม่สามารถใช้มือเปล่าจับได้ เราจะให้ตะขอสแตนเลสสองตัวนะครับ ไว้เปิดฝาถังนี่นะครับ เราใช้ตะขอนี่งัดเลยครับ พอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บ เราเตรียมภาชนะรองรับรองรับไว้ด้านล่างนี้ก่อนเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เดินเครื่องอีกครั้งนะครับ เพื่อทำการเทเม็ดมะม่วงออกจากถังนะครับเนี่ยครับ เครื่องก็จะหมุนแล้วก็เทเม็ดมะม่วงลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคั่วครั้งต่อไปได้เลยครับ อ่าพอเม็ดมะม่วงไหลลงมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการคั่วครั้งต่อไปได้เลยครับ โดยการทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ โอเคครับผมพร้อมส่งครับ